คือภารกิจที่สามทดสอบระเบิดพลังนับร้อยนับพันครั้ง วัตถุประสงค์ของภารกิจ วัตถุประสงค์ของภารกิจกระตุ้นสองดาบบินและฝึกฝนเทคนิคดาบทั่วไปที่คุณเคยได้เรียนรู้มากับพวกมันอีกครั้ง ตัวฉันมีเทคนิคดาบอยู่หลายพันกระบวนท่าแม้ว่าจะเริ่มในตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาหลายวันดาบไอคือภารกิจที่สามทดสอบรวบรวมทั้งสองดาบเข้าไปในห้วงทะเลสติแล้วก็ดาบพิภพเข้าสู่ห้วงทะเลวิญญาณของฉัน ในท่านยังมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าที่เราจะไปถึงจักรวรรดิฟูฉี เยี่ยมไปเลย ฉันจะใช้เวลานี้เพื่อรวมดาบเช่าหยินแล้วก็ดาบพิภพเข้าสู่ห้วงทะเลวิญญาณของฉัน ในตอนนี้คุณสามารถรวบรวมทั้งสองดาบเข้าไปในห้วงทะเลสติของตัวเองแล้ว ภารกิจที่สองของการปลุกพลังเทพดาบเสร็จสมบูรณ์ต่อไปคือภารกิจที่สามทดสอบระเบิดพลังนับร้อยนับพันครั้งวัตถุประสงค์ของภารกิจวัตถุประสงค์ของภารกิจกระตุ้นสองดาบบินและฝึกฝนเทคนิคดาบทั่วไปที่คุณเคยได้เรียนรู้มากับพวกมันอีกครั้ง ตัวฉันมีเทคนิคดาบอยู่หลายพันกระบวนท่าแม้ว่าจะเริ่มในตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาหลายวันยิ่งไปกว่านั้นฉันจะต้องทำภารกิจอีกตั้งเก้าสิบแปดภารกิจ แต่ว่าในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ที่นรกขุมอื่นก็อาจจะปรากฏตัวมาบนโลกฉันรอนานขนาดนั้นไม่ไหวหรอกนะ ระบบความสามารถความเข้าใจในเพลงดาบของฉันมันเหนือกว่าชาติที่แล้วไปแล้วฉันปลุกความสามารถนักดาบนิรันดร์ด้วยตัวเองเลยไม่ได้เหรอนี่เป็นส่วนสุดท้ายของความทรงจำในชีวิตก่อนหน้าคุณหากคุณเต็มใจที่จะยอมแพ้ละทิ้งความทรงจำนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงพวกมันเป็นพลังงานและทำการปลุกขอบเขตนักดาบนิรันดร์ขึ้นมาทันทีเลยก็ได้แต่ถ้าหากไม่คุณก็ต้องค่อยๆปลุกมันผ่านทางภารกิจนี่มันก็เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ฉันจะใช้วิชาดาบพื้นฐานของฉันในชาติที่แล้วเพื่อเป็นพลังในการปลุกพลังนักดาบนิรันดร์ระบบฉันตัดสินใจแล้วฉันไม่ต้องการเพลงดาบที่เหลืออีกต่อไปฮะ ตรวจพบว่าผู้เล่นมีดาบยาวอันยอดเยี่ยมที่หาที่ได้เปรียบอยู่สองเล่มตรวจพบว่าผู้เล่นสามารถเก็บพวกมันไว้ได้ในทะเลแห่งห้วงสติตรวจพบว่าผู้เล่นสามารถควบคุมการโจมตีของดาบบินได้ด้วยมือ เงื่อนไขพื้นฐานขั้นต่ำสุดสำหรับการปลุกพลังนักดาบนิรันดร์มีความสอดคล้องเริ่มต้นทำการเปรียบเทียบยืนยันสถานะส่วนบุคคล เริ่มถ่ายโอนความทรงจำของตัวตนจากเส้นแบ่งเวลาในชีวิตก่อนหน้าการเคลื่อนย้ายประสบความสำเร็จ ปิดช่องทางการตรวจสอบย้อนหลังของห้วงเวลาโดยสมบูรณ์ตัดการเชื่อมต่อเส้นแบ่งเวลาทั้งหมดโดยสิ้นเชิงคุณได้เกิดใหม่โดยสมบูรณ์แล้วการไหลของห้วงเวลายังปกติดีความผันผวนของมิติยังคงปกติไม่พบความผิดปกติใดๆนี่คือช่วงเวลาเกิดใหม่ที่สมบูรณ์แบบคุณได้จ่ายความทรงจำทั้งหมดของนักดาบนิรันดร์เพื่อให้ได้รับมาซึ่งพลังแห่งการถูกปลุกให้ตื่นขึ้นคุณได้ก้าวขึ้นสู่ขอบเขตนักดาบนิรันดร์ ในที่สุดฉันก็กลับมาแล้ว ดาบพิภพและดาบเช่าหยินพวกนายจงป้องกันฉันซะฉันอยากที่จะทะลวงขั้นต่อไป วิชาลับมังกรฟ้าก้าวสู่เทพ ชินซานการเลือกเทคนิคฝึกยุทธในขอบเขตก้าวสู่เทพน่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะรู้ไหมนั่นเพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับความยากลำบากในการทะลวงเข้าสู่ขั้นขอบเขตประทับเทพวิชาลับมังกรฟ้าก้าวสู่เทพนี่เป็นสิ่งที่ข้าตั้งใจเลือกมันอยู่นานและในที่สุดข้าก็ตัดสินใจว่าเทคนิคฝึกยุทธนี้นี่แหละที่เหมาะสมกับรูปแบบการต่อสู้ของเจ้าที่สุดชินซานเจ้าจะต้องศึกษาวิชานี้อย่างจริงจังนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะเพราะมันจะก่อประโยชน์อย่างมหาศาลต่อตัวเจ้าในอนาคต ในชาตินี้การตัดสินใจที่น่าภูมิใจที่สุดของฉัน ก็คือการเข้าร่วมนิกายร้อยบุปผามีอาจารย์ที่ดูแลฉันราวกับคนในครอบครัวฉันจะต้องปกป้องเธอให้ได้ ระบบฉันต้องการที่จะเรียนรู้วิชานี้ จ่าย สองร้อย แต้มพลังงานวิญญาณ เพื่อเรียนรู้วิชามังกรฟ้าก้าวสู่เทพ